อ่ะค่ะวันนี้ค่ะได้เลิกแล้วค่ะ EP 1เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ ตื่นเต้นครับตอนนี้เพราะเหมือนแบบเรารอคอยเวลานี้กันมานานมากๆเลยนะครับหลังจากที่ปลายปีที่แล้วเราถ่ายซีรีส์กันไปเสร็จปุ๊บวันนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้ดู EP 1 พร้อมๆกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ
ใช่จริงๆเราทุกคนยังไม่ได้ดูเลยครับ เห็นแวบๆแต่ว่ายังไม่ได้ดูแล้วก็จริงๆ EP 1 มันเป็น EP ที่เนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะครบรสแล้วก็มีส่วนที่น่าสนใจเยอะใน EP 1 ครับ ดีใจมากที่ EP 1 เนี่ยได้มาดูด้วยกันในโรงครับ
แต่ว่ายังไงยังไงลองแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าว่าใครแบบว่ารับบทเป็นใครบ้าง
ได้เลย
ครับผมก็เริ่มจากผมแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ผมฟอร์ดทิติพงศ์นะครับรับบทเป็นเควินครับเอ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
คิดถึงเขาคิดถึงเขาคิดถึง
ขออีกรอบครับโอเคสวัสดีครับ ผมฟอร์ดทิติพงศ์นะครับรับบทเป็นเวียครับ
อาจจะลืมบอกไปว่าไลฟ์อยู่
โอเคไม่เป็นไรครับ
สวัสดีครับผมรับบทเป็นเวียครับ สวัสดีครับผมพิวัฒน์ธรครับรับบทเป็นเควินครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนายนายณัฐนิชาค่ะ รับบทเป็นลลินค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟรนดินานะคะ รับบทเป็นนานาค่ะ
สวัสดีครับเต๋าเศรษฐพงศ์ครับ รับบทเป็นเคนครับ
สวัสดีครับ JengChotipat ครับ รับบทเป็นลลิตครับผม
ครับผมบิ๊กสรุตครับ รับบทเป็นลิขิตครับ
ครับกันเนอร์ครับ รับบทเป็นรวิทย์ครับ
แล้วก็มีน้องโคล่าครับ
อ่ะหนูพูดหน่อยลูก
พูดหน่อย
น้างงมาก
นี่นักแสดงหลักครับตัวหลักของเรา
ไม่ค่อยเห็นพี่เต๋าอุ้มน้องหมากันปกติจะเห็นอุ้มน้องแมว
ใช่ครับวันนี้ต้องเอาใจดาราหน่อยครับใส่ทักซิโด้มาเลยนะฮะวันนี้
คิวทองครับ
พี่เวียกับเควินก่อนเลยว่า character ในเรื่องเราเป็นยังไง
ครับจริงๆสำหรับเวียเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นผู้ชาย green flag ละกันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อใจคนรอบข้างได้ง่าย แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นครับแต่บางครั้งความไว้ใจของเขาเนี่ยก็ทำให้เขาต้องผิดหวังครับใช่
ครับผมส่วนของเควินนี่เป็นผู้ชาย black flag เหลือบเขียวนิดนึงครับ <laughs> อาจจะทุกคนอาจจะเห็น black ไปก่อนแล้วก็อาจจะมา green ที่หลังนะครับทุกคนแต่ว่าเขาก็เป็นผู้ชายที่เรียกว่ารักใครรักจริง และเขารักเดียวด้วย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปขนาดไหนก็ตาม แต่เขาเป็นคนที่เหมือนมีประสบการณ์แบบเขาเรียกว่าไงนะ เหมือนใหม่กับความรัก ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องความรักมาก่อน เพราะฉะนั้นก็เขาจะได้รับเรื่องแบบเรียนรู้จากเวียครับผม
ครับ
แต่ว่าทีนี้ผมว่าอย่างที่น่าสนใจก็คือใน character ในเรื่องทุกคนจะได้เห็นทั้ง before แล้วก็ after ของทั้งเควินแล้วก็เวียครับ
เขาบอกคลั่งรักทั้งคู่
ใช่
จะได้เห็นทั้ง2 moment เลย ทั้ง moment ที่ทั้งสองคนรักกัน แล้วก็ moment ที่อีกคนนึงคลั่งรัก แต่อีกคนนึงพยายามที่จะผลักไสออกไป
กินดราม่ากินดราม่า
ใช่ครับ
แล้วท่านอื่นล่ะคะ character อย่าง
อ่ะน้องนายนายยังไงบ้างคะ
ค่ะของลลินนะคะของลลินก็จริงๆเป็นคนง่ายๆ นิ่งๆ ไม่อะไรกับใคร ไม่ยุ่งกับใคร อยู่เงียบๆ ไม่พูด
จริงเหรอลูก
จริงๆค่ะคุณพ่อ
งั้นต่อที่พี่บิ๊กเลยค่ะยังไงคะ
ฮะ เป็นพ่อละลินครับ เป็นพ่อกันเนอร์ด้วยนะครับ character ก็จะเป็นคนที่คิดว่าถ้าพูดก็จะบอกก็จะ spoil หมดเลยนะ
อ่ะต้องนิดนึงแล้วค่ะพี่นิดนึงไหม
เป็นบ้านที่ไม่อบอุ่นแล้วกันพูดอย่างนี้ถ้าแบบว่าถ้าบอกหมดเดี๋ยวมันจะเป็น spoil ทั้งเรื่องไปครับ เป็นบ้านที่ไม่อบอุ่น เป็นบ้านที่รักลูกชาย ไม่รักลูกสาวเห็นลูกสาวเป็น เครื่องมือเป็นเครื่องมือทางธุรกิจ เป็นเครื่องมือทางธุรกิจที่จะต่อยอดความยิ่งใหญ่ของตัวเองประมาณนี้ครับ
ก็อาจจะมีแบบแฮชแท็กถึงคุณพ่อได้เลย
ครับ
นี้
ครับครับ
เตรียมรอ
แต่สุดท้ายพ่อก็แพ้นะครับ พ่อไม่ได้ชนะนะครับ แต่แพ้ใครแพ้ใครไม่บอกแพ้ใครไม่บอก
เอ้ยจบเรื่องแล้ว
ไม่บอกไม่บอกไงไม่บอกไงไม่บอกว่าพ่อแพ้ใครครับ
ผม
กันเนอร์ค่ะลูกรักค่ะ
ครับ
ยังไงสิ
ก็อยากจะเพิ่มแฮชแท็กให้คุณพ่อดีเด่นนะครับผม
เพ
เพราะว่าดีเด่นแค่กับลูกชายนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูในเรื่องว่าจะเป็นยังไงครับ แต่ว่าคือเราเนี่ยก็จะรักพ่อมากแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมพี่สาวไม่รักพ่อเหมือนที่แบบเรารักพ่อเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อข้ามไปนิดนึงมีลูกอีกคนนึงด้วย เป็นลูกที่อาภัพมาก เป็นลูกที่ตามหาพ่อแต่ว่าก็ไม่ได้เจอสุดท้ายก็ไม่ได้เจอ
อ้าวนั่น
คือเป็นลูกเลย
เป็นลูกจริง ๆ ลูกจริง ๆ ครับ เป็นลูกของอีกภรรยาหนึ่ง
นี่ว่าสามนิดนึงพี่
เอ้ย อ้าวเรียก spoil อย่าให้พูดเลย อย่าให้ผมพูดเลยให้
ไม่ได้เจอเพราะว่าจะไปเจอกันในซีรีส์ครับ
น้องๆพูดดีก
ไม่ทันแล้ว
ต้องรอดูว่าจะเจอกันแบบ EP ไหน
ไม่ทันแล้วอ่ะไม่ทันแล้วอ่ะ
พี่เต๋าเป็นพ่อใครหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่พ่อโคราชหน่อยน้องเฟรนก่อนไหมน้องเฟรนก่อน
เป็นบอดี้การ์ดดีกว่า
ค่ะเฟรนนะคะ แล้วก็รับบทเป็นนานา ก็จะเรียกว่าเป็นตัวสดใสของเรื่องดีกว่า ก็เป็นเพื่อนสนิทกับพี่เวียนะคะ แต่ว่านานาเนี่ยเขาก็ต้องรอดูว่าทำไมเขาถึงมาเป็นบอดี้การ์ดมาทำอะไรในกรุงเทพเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสาวเจียงใหม่เจ้าก็จะขายข้าวซอย ใช่ เดี๋ยวมารอดูว่านานาเนี่ยเขาจะมาทำอะไรมาแก้แค้นหรือเปล่า
เออหรือว่าอะไรสีชมพูหรือเปล่า
อ้าวอย่างนั้นไหมทุกคนหลุดมาคนละนิดโถเอ้ยตายละจบเรื่องแล้วตอนนี้
จบเรื่องแล้ว
สบายใจแล้วเราไม่ได้หลุดคนเดียว
สับ EP 1เหมือนสับ final EP
ไม่ค่ะไม่
จบได้เลยอ่ะค่ะ
เฮ้ยผมพูดอะไรดี spoil ไปหมดแล้วผมเป็นลูกของคทาครับ ซึ่งรับบทโดยพี่มอสนะครับผมเป็นพี่ชายของเควิน
ใช่ครับ
นะครับเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับ เล่นเป็นคนดีครับ
อันนี้เรื่อง
ได้อยู่ครับไม่เป็นไร
จริงๆเราครอบครัวเราเป็น
ผมก็เป็นคนดีนะครับ ในเรื่องใช่ครับ แต่ในเรื่องก็รอดูแล้วกันครับเป็นยังไงใช่ครับเพราะว่าเป็นการพลิกบทบาทเลยครับไม่เคยรับบทแบบนี้
ว้าว
ก็ spoil แหละอย่างนี้ก็ spoil แหละอย่างนี้ก็
spoil
spoil แล้ว
ถามพวกน้องก็
ได้เดี๋ยวเขาดูตอนแรกวันนี้เขาก็เห็นแล้วฮะใช่ครับ
มีใครอยาก spoil มากกว่านี้ไหมคะ
เดี๋ยวรอดูดีกว่ารอดูวันนี้ดีกว่า
ผู้จัด ผู้จัดโบกมือแล้วฮะผมว่าอย่าอย่าอย่าได้แล้ว
ไม่ให้ใครพูดแล้ว
เมื่อกี้ผู้จัดก็คือไม่ยอมบอกอะไรเลย
ใช่พวก
อ๋อไม่ได้นัดกันมา
เพราะว่านักแสดง
กายให้นักแสดงบอกหมดเลย
แย่แล้วค่ะ
คนแรกเหรอเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
ผมก็โอ้คราวนี้ยากเลย ตอนแรกก็กะว่าจะรู้แล้วจะแนะนำตัวไง แต่ว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมแนะนำตัวอย่างนี้กัน ก็ถ้าลองสังเกตดีๆ ตัวผมจะเป็นตัวละครเดียวที่ไม่มีนามสกุลนะครับผมยังไม่ใส่นามสกุลไว้ทุกคนเห็นกันก็อยากให้รอติดตามว่าแบบว่าตกลงแล้วผมเป็นลูกใครกันแน่
อ๋อรู้แล้ว
ไม่มีใครรู้
อันนี้รู้แล้ว
สงสัยไปก่อน
ฝาก edit ของพี่บิ๊กให้หน่อยนะ
เขาไลฟ์อยู่
อยากจะหันหลัง
ฝากแฟนคลับ edit
ไลฟ์อยู่
คนที่อยู่ในไลฟ์สดแล้วกันค่ะ
ยังไงออกแต่ปกติเราขาพูดขา spoil เหมือนกันนะ วันนี้ทำไมเรายอม
ทำการบ้านมันนิดนึงนิดนึงให้นิดนึงแต่ว่าอ่ะหน้าที่ของเราหลักๆในเรื่องเลย มีแค่หน้าที่เดียวเท่านั้นก็คือการมอบความสดใสให้กับเรื่องเรื่องนี้
แต่ว่ามีกลิ่นดราม่าหนักสุดเรามาเป็นความสดใส
เดียว
ถูกต้อง
เป็นความสดใสเดียวของเรื่อง
พักหัวใจนิดนึง
อ้าวเขาบอกว่า EP 1วันนี้ก็คือมีแบบซีนที่แบบพิเศษเลย
มีทุกซีนนะครับ
เรารู้ไหม
ไม่รู้
เรารู้ครับว่าจริงๆซีนที่มันอยู่ท้าย EP 1เป็นซีนที่เราถ่ายกันใกล้ๆปิดกล้องพอดี
ใช่ครับ
ใช่
ยังไงคะพิเศษยังไง
เอาเป็นว่า
ได้แค่ไหน
เฟอร์รารี่สีแดงแล้วกันครับ
รถสีแดงครับทุกคน ให้สังเกตรถสีแดงเอาดีๆครับ
อันนี้คือ spoil แล้ว
spoil แล้ว
spoil
ยังสู้พี่บิ๊กไม่ได้เลยนะ
ไม่ต้องขยี้
จริงๆ EP 1มันเป็นช่วงปูเรื่องซะมากกว่าครับ พยายามเกริ่นตัวละครอะไร
แนะนำตัวละคร
แนะนำตัวละครทุกคนครับ
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าวันนี้แบบห้ามพลาดเลยสักซีนหนึ่ง
ใช่
มีใครพอจะแบบว่ามีซีนไหนที่อยากให้รอติดตามเป็นพิเศษไหม
นอกจากเฟอร์รารี่สีแดง
เฟอร์รารี่สีแดง
จริงๆผมว่า EP 1มันต้องติดตามทุกซีน เพราะว่าด้วยความเป็น EP ปูเรื่องหมายถึงว่าทุกคนจะรู้จักหลายๆตัวละครใน EP นี้ครับถ้าเหมือนถ้าพลาด EP นี้ไปเนี่ย EP ต่อไปอาจจะแบบเออลืมแล้วคนที่เป็นใครเพราะตัวละครมันเยอะมากในเรื่องนี้ครับ
แสดงว่าวันนี้ก็คือทุกคนออกหมดเลย EP 1เห็นทุกคน
จริง ๆ เกือบ
ต้องรอดู
เกือบครบนะครับ
ออกทุกคนไหมครับ ผู้จัดครับออกทุกคนไหม
ออกครบไหมครับ
หนึ่ง
EP 1
EP 1ออกครบทุกคนไหมครับ
ยัง
แล้ว EP 1มันจะเป็นรสชาติไหน มันจะฮิวใจ มันจะแบบหรือมันจะดราม่าต้องเตรียมใจเตรียมน้ำตา
ผมคิดว่าเปิดมาด้วยภาพแบบท้องฟ้าสดใสก่อนเรียกว่าฮุกคนดูเข้ามาก่อน
สดใสทั้งเรื่องนะคะ
ใช่
สดใสทั้งเรื่องจริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่อง happy นะครับ
ใช่
หวานต้นครับหวานต้น
หวานต้นขมกลางและปลายครับ
ถ้าใครอยากสดใสคือดู EP 1
ใช่ครับ
ดู EP 1 ครับ
EP เดียวเลย EP อื่นก็คือทำใจเลย
ใช่ EP เข้มข้น
ถ้าดู EP อื่นแล้วรู้สึกเศร้ากลับดู EP 1ใหม่ครับ
เราค่อยไปดู EP ใหม่ต่อครับ
อันนี้ได้ อันนี้ได้อยู่
ใช่เวียนกลับมาดูครับ
ใช่ครับ
แฮชแท็กวันนี้นี่คือจะแบบเป็นแนวแนวไหนดี
แฮชแท็กวันนี้เหรอ
จะมีใครโดนสาบโดนอะไรไหมตั้งแต่ EP นี้ไหมเอาละ
อาจจะไม่ใช่เราสองคนแล้วกันนะ EP แรกก็เรายัง
อาจจะไม่ใช่เราสองคน
อะไรลูก มองหน้าพ่อแล้วก็พูดถึงใครโดนสาปแล้วลูกก็มองหน้าพ่อ แปลว่าอะไรลูก
อาจจะโดนแล้วตอนนี้
ก็คือเราออกมาซีนคุณพ่อก็คือโดนเลยเหรอ EP นี้ ต้องโดนดุเลยเหรอ
ยังเลยจริง ๆ รักกันดีค่ะในครอบครัวใช่ค่ะเพราะจริง ๆ ที่คุณพ่อพูดเมื่อกี้มันแค่แบบว่า
หลอกล่อ
ใช่แบบจริง ๆ ที่พ่อพี่วีพูดไม่มีจริงเลยนะคะ ที่พูดไปทั้งหมดเป็นแบบว่า
ไม่ทันแล้วลูก
เขาจะ
ไม่ทันแล้ว
ได้แล้วลูก
แต่ว่านอกจากวันนี้ได้ดู EP 1พร้อมกันมีความพิเศษแสดงอะไรด้วย
อ่า
หรือยังไงซิ
อีกอย่างคือเป็นอีกครั้งแรกด้วยครับ ที่ทุกคนจะได้ฟังเรียกว่า OST ของซีรีส์เรื่องนี้ครับใช่
ใช่ไหมเพลงเงาครับ เป็นเพลงจากพี่ๆวง ZEAL ครับผม
ก็เรียกว่าถูกใจเรา
ใช่เลย
ใช่
แต่เป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันอะคูสติก
อะคูสติก
ครับผม
ซึ่งนอกจากเวอร์ชันต้นฉบับในเวอร์ชันนี้พวกเราจะร้องกันเองสองคนครับ
ว้าว
สักท่อนมาสักท่อนไหมสักท่อนไหมตรงนี้
ให้เกียรติ
นั่นสิครับ และคงเหลือเพียงแค่เงา ของเราที่ยังอยู่ตรงนั้น อันนี้แหละครับตรงนั้นหรือตรงนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน
อุ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าวันนี้เราได้ยินเสียงสองคน แต่ว่าร้องเพลง OST ของทางพี่ซิลแต่
ใช่ครับ
แล้วเราเองล่ะคะจะได้ฟังไหม
OST เรื่องนี้ไหมนะ
ต้องรอติดตามครับ
เพลงคู่หรือเปล่านะ
ครับครับใช่ครับ บอกได้เลยมั้งเพลงคู่ครับเพลงคู่ครับใช่อ้าวบอกไปแล้วแต่ว่าไม่ถามใครเมื่อกี้ตอบเองเลยครับมี OST อีกหนึ่งเพลงครับแต่เดี๋ยวรอวันประกาศครับ
ใช่ครับ
ใช่
แต่พูดถึงในนี้ก็คือแบบว่าร้องเพลงกันแบบเพราะๆกันหมดเลย
ครับ
มีเพลงคู่มีเพลงท่านอื่นๆด้วยไหมคะ
ไม่มีครับ
ครับผม
แต่มีเพลงที่เราทำมาเนี่ย ศิลปินระดับประเทศเลยครับ
อ่า
เกือบหลุดแล้วครับ
เกือบหลุดแล้วครับ
ได้ยินเสียงพี่บิ๊กด้วยไหมคะเรื่องนี้
เอ่อ
ร้องเพลงด้วยไหม
ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ
อุ้ย
ผมหนักแล้วครับ
โอ้ยระวังลูก
นั่งหนักนะ โอเคลูกดีนะนิ่งๆนะ
แต่เขาจะไม่ขยับเลยนะครับทุกคนคอยดูนะ
อันนี้อันนี้น้องก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นตัวเดินเรื่องอีกด้วยด้วยคะ
ใช่ครับอยู่บ้าน
นี่เป็นตัวเรื่องหลักครับ
พี่บิ๊กเหมือนกันครับ
อ่า โอ้น้องพยักหน้าด้วยน้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรือไม่ใช่ลูก
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
อ่ะก่อนที่จะได้ไปดู EP 1กันค่ะเป็นธรรมเนียมเลย อยากจะขอสักแบบคนละ3คำสำหรับ EP 1ที่จะได้ดูอีกไม่นานนี้แล้ว
เริ่มที่
สามคำพอนะคะ เดี๋ยว spoil เยอะ
ได้ครับ
กันหน้าก่อนเลยละกัน
มา
คิดไม่
รอติดตาม
นี่ไง เอาไปแล้วด้วย
เอาไปแล้วด้วย
อ่ะเอาเป็นว่าใครคิดได้ก่อน
เอาไม่เป็นไรเรียงเรียง
เรียงเรียงเลยก็ได้เอามาครับได้ครับพี่บิ๊กครับเชื่อผมคนที่สองมันยังง่ายอยู่
จริงพี่บิ๊ก
ต้องตามดูครับ
เราติดตามต้องตามดู
หวานมากครับ
ว้ายไหนขอท่าหวานมากครับหน่อย
ยังเป็น mood นี้อยู่ใน EP หนึ่ง
วันนี้อยู่ แซบทิ้งท้ายครับ
อุ้ย
Yesterday ค่ะ
เรือเริ่มแล่นค่ะ
ว้า
อันนี้ก็น่าสนใจ
เฟอร์รารี่ครับ
อันนี้ต้องพูดด้วยไหมครับ
ต้องพูดค่ะต้องพูด
ไม่เราพูดเรา
เอาพูดก่อน
จะปิดท้ายด้วยน้อง
WeTV ครับ
โอ้โหสุดยอดอันนี้ให้
รักเลยรักเลย
MVP
รักองค์กร
ถือว่าพูดแทนทุกคนแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะฝากให้แฟนๆติดตามกันทั้ง EP 1แล้วก็แบบตลอดต่อไปเลย
ได้เลยครับ ก็ขอฝาก Yesterday the Series ด้วยนะครับ ทุกคนกำลังจะ on แล้วนะครับ EP 1 เริ่มวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ครับผมสามารถติดตามได้นะครับทุกคนทาง WeTV เท่านั้นนะครับทุกคน
ใช่ครับผม เรามารอติดตามเรื่องราวความรักของทั้งเวียเควินและเรื่องราวอีกมากมายของตัวละครทุกๆตัวในเรื่องด้วยนะครับ รับรองว่าเข้มข้นดุเดือดเผ็ดมันแน่นอนครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใช่แล้วใช่
ขออนุญาตกล้องนี้ก่อนนะคะ
ครับผม
เอาละมองกล้อง
ขอโทษนะคะกล้องนี้นะคะ
โอเค
เป็นภาพนิ่งก่อนนะคะภาพนิ่งนะคะ1 2 3เก่งมากเลยลูก1 2 3ขอบคุณ
ขออนุญาตกล้องพี่ต่อนะ1 2 3โอเค
รบกวนตรงกลางค่ะ อันนี้หมดเลยนะคะทั้งหมดเลยนะ1 2 3ขอบคุณค่ะกล้องนี้นะคะ1 2 3ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
มีต้องหันไปด้วย
ขอกล้องนี้นะคะ
ทำงาน
1 2 3ค่ะ
ฝึกมายังไงนะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งจัง
ฝึกในกองถ่ายครับใช่ออกกองทุกวัน
ครับผม